ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกเรื่องราวกันในวันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและก็จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่เราจะนำมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้เราจะมาสำรวจเรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเลยนะครับ เป็นจุดเปลี่ยนของความสัมพันธ์ในนิยายเรื่อง พันธะหัวใจมังกรของคุณปวิรดาครับ
ค่ะ
เราจะเจาะลึกกันในช่วงตอนที่ 51 ถึง 55 ซึ่งผมว่ามันน่าสนใจมากๆ
น่าสนใจยังไงคะ
เพราะเราจะได้เห็นภาพที่มันแบบสวนทางกันอย่างสุดขั้วเลย คือคู่หนึ่งเนี่ยกำลังทลายกำแพงที่ขวางกั้นหัวใจลง
อืม
ด้วยการสื่อสารที่ตรงไปตรงมา
ใช่ค่ะ แต่อีกคู่หนึ่งกลับกำลังสร้างกำแพงให้สูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ
อือหือ
ด้วยความเงียบและความเข้าใจผิด
ครับผม
ใช่เลยค่ะ มันคือการสำรวจธีมของการสื่อสารในความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมากๆเลย โดยเฉพาะเมื่อเราได้เห็นตัวละครที่ดูแข็งกระด้างที่สุดอย่างมังกร
คนที่ปิดกั้นตัวเองมาตลอด
ใช่ค่ะ กลับเป็นคนที่เรียนรู้ที่จะเปิดใจได้สำเร็จ ในขณะที่อีกคู่ที่ดูเหมือนจะเข้าใจโลกเข้าใจคนอื่นไปซะทุกอย่าง
กับติดอยู่ในกับดักของตัวเอง
มันทำให้เราต้องย้อนกลับมามองเลยนะคะว่า อะไรคืออุปสรรคที่แท้จริงของการสร้างความสัมพันธ์กันแน่
งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดแตกหักของกำแพงนั้นกันก่อนเลยดีกว่าครับ ในคู่ของมังกรกับรับขวัญ
ได้เลยค่ะ
สิ่งที่ผมว่ามันทรงพลังมากก็คือ เครื่องมือที่มังกรใช้ทลายกำแพงเนี่ย มันไม่ใช่คำพูดสวยหรู ไม่ใช่การกระทำที่เท่ๆเลย
แต่เป็นการกระทำที่ดูเก้ๆกังๆเนาะ
ใช่ครับ อย่างการส่งดอกกุหลาบครั้งแรกในชีวิต
มันเป็นการแสดงความเปราะบางออกมาครั้งแรกแบบเป็นรูปธรรมเลยนะคะ หลังจากที่บรรยากาศในรถมันอึมครึมมาตลอดทาง จู่ๆก็มีดอกกุหลาบช่อมหึมาโผล่มา
พร้อมกับการ์ดที่เขียนว่า The first roses bouquet in my first wife
หรือก็คือกุหลาบช่อแรกในชีวิตสำหรับเมียคนแรกของผม มันเหมือนเป็นการโยนหินก้อนใหญ่ๆ ลงไปในน้ำนิ่งๆ เลยนะคะ
แต่หินก้อนนั้นมันก็ไม่ได้สร้างระลอกคลื่นที่สวยงามในทันทีนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะมังกรเองก็ยังสื่อสารแบบไม่ค่อยเป็น
อืม
เขาบอกว่า สั่งไว้ก่อนแล้วยกเลิกไม่ทัน จนโดนรับขวัญประชดกลับไป
ประโยคเด็ดเลย
ครับ ประโยคที่ว่า คนรวยก็อย่างนี้แหละ จะซื้อกี่ช่อให้สาวคนไหนก็ได้ คนหน้าแข้งไม่ร่วง
โห ประโยคนี้มันเหมือนไปกดถูกปุ่มเลย
กดถูกปุ่มที่เจ็บที่สุดเลยครับ
ใช่ค่ะ เพราะคำตอบของมังกรมันเผยให้เห็นความจริงใจที่ซ่อนอยู่ใต้ความแข็งกระด้างนั้นทั้งหมดเลย เขาบอกว่า แต่ผมไม่เคยสั่งดอกไม้ให้ใครสาบาน ถ้าไม่ชอบไม่อยากได้ก็ทิ้งมันไปแล้วกัน ไม่ต้องมาประชดให้ปวดใจไปกว่านี้
คำว่าไม่เคยของคนอย่างมังกรนี่แหละครับ
อืม
ที่มันมีน้ำหนักมากกว่าคำบอกรักสวยหรูเป็นรอยเท้า
จริงค่ะ เพราะมันคือการยอมรับว่าเขาพยายามทำสิ่งที่ไม่เคยทำเพื่อเธอ
และความกล้าที่จะเปราะบางตรงเนี้ย มันก็ลามไปถึงบทสนทนาที่สำคัญที่สุดในห้องนอนคืนนั้นเลย
จากที่เคยสื่อสารกันแบบอ้อมๆมาตลอด
คืนนั้นมังกรเลือกที่จะทิ้งความเก๊กทั้งหมด แล้วถามออกไปตรงๆเลยว่า ถามจริง ๆ เถอะทำไมไม่กลับเมืองไทยด้วยกันทำไมไม่แต่งงานกัน ผมไม่ดีตรงไหน
และนั่นคือสิ่งที่รับขวัญรอคอยมาตลอดค่ะ ไม่ใช่การขอแต่งงานแบบเป็นทางการ แต่คือการเปิดใจคุยกันจริง ๆ ว่าอีกฝ่ายรู้สึกยังไง
อืม
ซึ่งมันก็นำไปสู่คำสารภาพรักที่เรียกว่าสมบูรณ์ที่สุดของมังกร
จากที่เคยพูดถึงแต่เรื่องแรงดึงดูดทางกาย
ใช่ค่ะ เขาก็ค่อยๆ ไล่เรียงความรู้สึกจากหัวใจจริง ๆ ออกมา คำพูดที่ว่า ชอบทุกอย่างที่เป็นขวัญ ชอบมากจนอยากได้มาอยู่ด้วยกันตลอดไป แต่งงานกันนะขวัญ เป็นเมียผมจริงๆสักที
มันคือการทลายกำแพงลงจนหมดสิ้นแล้วจริง ๆ
ค่ะ
ผมชอบประโยคปิดท้ายมากที่สุดเลยครับ ที่บอกว่า ผมอยากให้คุณเป็นของผม และผมก็อยากเป็นของคุณ
ใช่ ประโยคนี้มันเปลี่ยนเลยนะคะ
เปลี่ยนจากความสัมพันธ์แบบมีคนหนึ่งเหนือกว่า
อืม
มาเป็นการยอมรับซึ่งกันและกันอย่างเท่าเทียม
ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เลยเติบโตไปอีกระดับอย่างรวดเร็วเลย
เหมือนในตอนลองชุดแต่งงาน
ใช่ค่ะ ที่รับขวัญเป็นฝ่ายเปิดประเด็นเรื่องที่เธอกลัวว่ามังกรจะฝืนตัวเอง
ฝืนเพื่อเอาใจเธอมากเกินไปจนไม่มีความสุข
อืม
ใช่เลยครับ เธอพูดว่า แค่อยากให้คุณเป็นตัวคุณแบบไหนยังไงก็ได้ ขวัญอยากค่อยๆเรียนรู้ไป ไม่อยากให้คุณฝืนเปลี่ยนอะไร
นี่คือบทสนทนาของคนที่พร้อมจะใช้ชีวิตร่วมกันจริง ๆ แล้วนะคะ
ไม่ใช่แค่คนรักที่หลงไหลกันแบบฉาบฉวย
แต่คือคู่ชีวิตที่อยากจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน
ซึ่งมังกรก็รับลูกได้อย่างน่าทึ่งนะครับ
ค่ะ เขาไม่ได้ปฏิเสธเลย
แต่ยอมรับว่าการได้รักเธอทำให้เขาอยากเป็นคนที่ดีขึ้นจริง ๆ
แล้วคำพูดของเขาที่ว่าเราค่อยๆรักกันไปทีละวันนะ
โอ้โห
มันคือบทสรุปของการเดินทางทั้งหมดของเขาเลยค่ะ จากคนที่ไม่เคยเปิดใจให้ใคร
กลายมาเป็นคนที่พร้อมจะเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงไปพร้อม ๆ กับคนรักในทุกๆวัน
มันเหมือนการประกาศให้โลกรู้เลยว่า เขาไม่กลัวที่จะแสดงความรักอีกต่อไปแล้ว
โอ้โห พอเห็นภาพการทลายกำแพงของคู่มังกรกับรับขวัญได้ชัดเจนขนาดนี้ แล้วเรื่องราวมันตัดภาพไปที่อีกคู่หนึ่งนี่
มันเหมือนหนังคนละม้วนเลยนะคะ
ใช่เลยครับ ในขณะที่คู่หนึ่งกำลังเรียนรู้ที่จะเปิดใจสื่อสารกัน
อืม
อีกคู่หนึ่งซึ่งก็คือเจเจกับมาร์คกำแพงของพวกเขากลับกำลังถูกสร้างขึ้นอย่างเงียบ
ผ่านการสื่อสารที่สวนทางกันโดยสิ้นเชิง
ๆ มันคือความย้อนแย้งที่น่าสนใจมากเลยครับ
ค่ะ เจเจคือสุดยอดนักสื่อสารในโลกของการทำงาน เป็นเลขาที่จัดการได้ทุกอย่าง
ทุกอย่างจริง ๆ ครับ
แต่พอเป็นเรื่องหัวใจตัวเอง เขากลับใช้วิธีการที่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง
เขาใช้ความเงียบ
การตีความไปเอง
และการประชดประชัน ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ทำลายความสัมพันธ์ได้ดีที่สุดเลยค่ะ
ฉากโทรศัพท์คุยเรื่องชุดเพื่อนเจ้าบ่าวนี้เห็นภาพชัดมากเลยค่ะ
ชัดมาก ฝ่ายหนึ่งคือเจเจที่พยายามจะชวนคุยแบบมืออาชีพ แต่ก็แฝงความรู้สึกส่วนตัว
อีกฝ่ายคือมาคัสที่ตอบกลับมาแค่ครับกับได้
มันคือความเย็นชาที่บีบคั้นหัวใจมาก
จนเจเจถึงกับต้องบอกกับตัวเองหลังวางสายว่าอยากร้องไห้ว่ะ
อืม
แล้วสิ่งที่น่าสนใจคือเกราะที่เจเจใช้ปกป้องตัวเอง
อืม
นั่นก็คือความเป็นมืออาชีพของเขา
ครับ
เขาจัดการงานแต่งให้เจ้านายได้อย่างไร้ที่ติ แม้กระทั่งตอนที่เห็นภาพบาดใจ
ภาพที่มาคัสกำลังยิ้มให้กับเพื่อนเจ้าสาว
ใช่ค่ะ เขาก็ยังเก็บอาการและทำงานต่อได้ แต่ในใจของเขามันพังไปแล้ว
อย่างที่เขาคิดกับตัวเองว่า แต่เรื่องหัวใจของตัวเอง ตอนนี้เจเจจัดการมันไม่ได้ แล้วความเจ็บปวดที่เก็บกดไว้นี่แหละครับ ที่มันระเบิดออกมาเป็นการกระทำที่ใช้อารมณ์
หลังจากที่ได้ยินสุนทรพจน์ของมาคัสในงานแต่ง
ครับ
ที่พูดถึงมังกรว่าคุณน่าอิจฉามากเลยมังกรที่ได้เจอหัวใจของตัวเอง และเธอก็ตอบรับหัวใจของคุณอย่างไม่มีเงื่อนไข
คำพูดนี้มันคงไปสะกิดใจเจเจอย่างรุนแรงเลย
มากๆเลยค่ะ พอเขาเห็นภาพมาคัสยืนเหม่อคนเดียว เลยอดไม่ได้ที่จะส่งรูปนั้นไปให้ทางอีเมล
พร้อมข้อความเหน็บแนมว่า ไม่รู้คิดถึงใคร
ซึ่งมันคือการสื่อสารที่เรียกว่าผิดพลาดอย่างมหันต์เลยค่ะ
เขาคาดหวังการตอบสนองทางอารมณ์
แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือความว่างเปล่า
ครับ
มาคัสตอบกลับมาแค่ว่ารอข้อมูลอยู่
โอ้โห
มันคือการตอกย้ำว่าในสายตาของมาคัสตอนนี้เจเจมีค่าแค่ในฐานะคนทำงานคนหนึ่งเท่านั้น
มันยิ่งทำให้เจเจรู้สึกสิ้นหวัง
ค่ะ แล้วก็มองว่าอีกฝ่ายใจร้าย
แต่ในฝั่งของมาคัสเองการกระทำของเขามันก็เต็มไปด้วยความขัดแย้งนะครับ
ใช่ค่ะขัดแย้งมาก
ผมอ่านแล้วยังสับสนแทนเจเจเลยว่าเขาต้องการอะไรกันแน่
เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย
เดี๋ยวก็ส่งอีเมลทวงงานอย่างเย็นชา เดี๋ยวก็กล่าวสุนทรพจน์ที่ดูโหยหาความรัก
ที่สุดของความสับสนคือตอนที่ 55 เลยค่ะ
ครับ
เขาเริ่มต้นวันด้วยการส่งอาหารเช้าไปให้เจเจ เหมือนเป็นการยื่นกิ่งมะกอก
แต่
แต่กลับแนบข้อความมาว่า อย่าคิดมาก แค่อยากขอบใจเรื่องข้อมูล
เหมือนกับการให้ความหวังแล้วก็ดับมันทิ้งในประโยคเดียวกันทันที
ใช่ค่ะ แล้วพอประชุมทางไกลก็กลับไปทำตัวเย็นชาห่างเหินเหมือนเดิม
มันคือการสื่อสารที่ล้มเหลวโดยสิ้นเชิง
ล้มเหลวมาก
ใช่เลย มันเหมือนการผลักและดึงในเวลาเดียวกัน ซึ่งมันสร้างความทรมานทางใจให้กับคนรับสารอย่างเจเจมาก
แล้วความสับสนวุ่นวายทางอารมณ์นี่แหละค่ะ ที่มันส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพการทำงานของเขาโดยตรง
จนทำให้เขารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง
ค่ะ
ซึ่งมันก็มาประจวบเหมาะกับตอนที่มังกรยื่นข้อเสนอที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตการทำงานให้เขาพอดี
นั่นก็คือตำแหน่งผู้ประสานงานโครงการที่หัวหิน
พร้อมเงินเดือนที่เพิ่มขึ้น2เท่า
เป็นข้อเสนอที่เปลี่ยนชีวิตได้เลยนะคะ
ได้เลยครับ แต่เจเจกลับลังเล
เพราะเขารู้สึกว่าตัวเองกำลังพัง
และที่สำคัญกว่านั้น การรับตำแหน่งนี้หมายความว่าเขาจะต้องไปทำงานใกล้ชิดกับคนที่กำลังทำลายหัวใจเขาอยู่ทุกวัน
มันจึงเป็นโจทย์ใหญ่ที่ทิ้งท้ายเอาไว้ให้เขาต้องตัดสินใจภายใน 3 วัน
ซึ่งถ้าคำตัดสินใจครั้งนี้มันไม่ได้เดิมพันแค่เรื่องงาน
แต่มันเดิมพันเรื่องหัวใจของเขาด้วย
พอเรามองภาพรวมตลอด 5 ตอนนี้ เราเลยได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากครับ
ค่ะ
ว่าความรักที่ไปรอดไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า ใครดูแข็งแกร่งหรืออ่อนโยนกว่ากัน
อืม
แต่มันขึ้นอยู่กับความกล้า
ความกล้าที่จะสื่อสารความรู้สึกที่แท้จริงและความเปราะบางของตัวเองออกมา
เหมือนที่มังกรกับรับขวัญได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่ามันทำได้สำเร็จจริง
ในขณะที่ความสัมพันธ์ที่กำลังพังทลายของเจเจกับมาคัส มันเกิดจากความกลัวค่ะ
ๆ กลัวที่จะเปิดใจ
กลัวที่จะแสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกมา เลยต้องใช้เกราะของความเป็นมืออาชีพ และความห่างเหินเข้าปกป้องตัวเอง
ซึ่งมันยิ่งทำให้ทุกอย่างเลวร้ายลงไปอีก
เรื่องราวของทั้งสองคู่นี้มันเลยทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราได้ขบคิดต่อนะคะ
ครับ
ว่าบางทีอุปสรรคที่แท้จริงในความสัมพันธ์ของเราเอง มันอาจจะไม่ใช่ตัวตนหรือนิสัยใจคอของเรา แต่อาจจะเป็นกำแพงที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องตัวเองจากความกลัวกันแน่
ความกลัวที่จะเปราะบาง กลัวที่จะถูกปฏิเสธ
เหมือนที่เจเจกับมาคัสกำลังเผชิญหน้าอยู่อย่างหนักหน่วงในตอนนี้นี่แหละค่ะ
เป็นคำถามที่ลึกซึ้งและน่าเก็บไปคิดต่อมากครับ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการเจาะลึกเรื่องราวของเรา แล้วพบกันใหม่ครับ